สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอมเลยนะคะ วันนี้มีลูกค้าคนสวยนำรถมาติดฟิล์มกับเรา เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเป็นใคร ไปกันค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ BMW i สี่ นะคะ ติดฟิล์ม Avery
ศูนย์เก้า
S C I R Pro กับที่ร้าน เอ็น ดี Garage นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้ที่แอมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าเป็นของใคร นี่ค่ะ
เน่
คนสวยของเราที่นำรถมาติดกับเรานะคะ คุณหน้าคุณตาอยู่ไหมคะ คุณปุ้ยนะคะ เจ้าหญิง BMW ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจติดฟิล์มกรองแสง ฟิล์มแรปสีแรปใสนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หก เก้า เก้า แปด เก้า หรือช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook YouTube และ Instagram นะคะ ไลน์ แอดอ่าหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ที่จะซื้อรถ BMW หรือว่าเข้าไปดูรถ BMW นะคะ ติดต่อได้ที่คุณปุ้ยได้เลยนะคะ
ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือว่า add ไลน์ไปค่ะสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนั่นหมายทดลองขับปุ้ยนะคะ มาได้ที่หมาย at puibmu at ปุ้ย bmu ค่ะแคมเปญดีโปรโมชั่นเด็ดๆตรงที่ปุ้ยเจ้าหญิง bmu มอนเพรสเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย